Si quieres bailar, si quieres cantar, quimbara, quimbara, kimba, kimbamba. Si tú estás bailando, si tú estás
หาคนที่มีใจให้เราก่อนนะ
gozando, kimba.
นิยมและนายทุนและธุรกิจใดๆแต่เมื่อวันนี้กระจายข่าวไปอยู่ดีๆมีคนมาบอกว่าเฮ้ยกูจะลงทุนที่มึงทำให้ได้มันก็ต้องรับนโยบายเราได้ เรื่องนี้
สบายสบาย
ครับ ไม่มีคอสตูมไม่มีการแต่งหน้า และไม่มีการพิธีรีตองขอให้ตั้งใจเล่นกับมันเป็นไม่ใช่ละครไม่ใช่ซิทคอม คนที่รู้ใจผมดีที่สุดคือกระแตกระแตจะรู้ว่าผมต้องการอะไร
ใจในงานในการที่เราได้พูดคุยได้ดื่มแล้วก็มีมุมมองที่กว้างไกลแล้วก็เป็นอะไรที่มันเหมือนกับความรู้สึกจริงๆนะครับ
หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็ยังไม่เคยลองทำต้องยังไงต้อง ลองดูแล้วก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ความรู้สึกวันนี้ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ดีใจกับพี่ภามด้วยที่ทำความฝันให้เป็นจริงค่ะ แล้วก็ดีใจที่จะได้เป็นหนึ่งในความฝันของพี่ภามด้วยยังไงก็เรื่องนี้กระแตก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
บอกเลยว่าวันนี้ต้องฝากเรื่อง timeline ให้กับพี่ภามเพราะว่าผมกับเขาเนี่ย ได้ร่วมงานกันรู้สึกที่ดี แล้วก็ประทับใจแล้วก็อยากที่สนับสนุนและให้กำลังใจ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่า timeline นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยภาพยนตร์ที่เป็นแนวชีวิตที่มันธรรมชาติ ความธรรมชาติเป็นความเป็นจริงอ่ะ real อ่ะคือคนเราอ่ะบางทีมันปฏิเสธอะไรไม่ได้ นอกจากว่าที่เป็นอยู่นะฮะนะครับขณะนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือหัวใจพองโตที่โกคนหนึ่งครับ ผมจอร์นบราโว่ครับขอบคุณครับ
Los gitanillos del Congo.